กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องชุติเดชโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหา อย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตาม กดไลค์ และกดรูปกระดิ่งข้างล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่านและคนที่ท่านรักครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชุติเดชโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ
การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ โดยประมาณครับ ชาวลัคนาราศีมังกร คุณมีดาวพระเสาร์นะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนตนุหรือดาววาสนานะครับ ในช่วงนี้ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนกดุมภะเรือนการเงินและรายได้นะครับ วาสนาโดยรวมถือว่าดีนะครับ เพราะว่าดาวพระเสาร์เนี่ยครองตำแหน่งเกษตราธิบดีเรือนที่สองนะครับ ในทางโหราศาสตร์ชั้นสูงก็คือสถิตที่เรือนคู่มิตรนะครับ ดาวพระราหูครับ ดาววาสนาคุณโดยรวมยังถือว่าโดดเด่นนะครับ เรื่องของการทำมาหาเงิน ได้เกี่ยวข้องกับการเงินด้วยนะครับ ช่วงนี้มีโอกาสหยิบจับเงินก้อนครับ ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ กิจงานการใดก็แล้วแต่ทำให้เต็มที่ครับ มีโอกาสได้สร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับ มีดาวพระอังคารครับเจ้าเรือนพันธุในช่วงเดือนนี้นะครับ มาสถิตอยู่ที่เรือนอรินะครับ อริที่แปลว่าอุปสรรคศัตรูคู่แข่งนะครับ พันธุช่วงนี้ถ้าใครมีมีบ้านนะก็ต้องตรวจตาบ้านให้ดีครับ มีโอกาสที่จะชำรุดเสียหายต้องซ่อมแซมกันนะครับ ใครมีรถยนต์เช่นเดียวกันนะครับ ตรวจตาให้ดีนะครับ ความสภาพความพร้อมนะครับเรื่องการเดินทาง ถ้ามีอะไรเล็กๆน้อยๆควรไปพบช่างนะครับแก้ไขปัญหาโดยเร็วนะครับ จะได้เดินทางปลอดภัยนะครับ และยังหมายถึงเรื่องของการรักษาความสัมพันธ์ในทางครอบครัวทางบ้านครับถิ่นฐานบ้านเกิด ใครทำงานต่างที่ต่างถิ่นเนี่ยควรใส่ใจดูแลเรื่องของญาติพี่น้องโดยเฉพาะพ่อแม่บุพการีนะครับ ให้กำลังใจท่านนะพูดจาพูดคุยกันให้ดีครับ รักษาถนอมใจกันให้ดีนะครับ และทั้งนี้ครับมีดาวพระอาทิตย์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ช่วงนี้วันต้นเดือนนะครับ ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนพันธุเป็นมหาอุดครับ ช่วงนี้ก็คือแปลว่าถ้าใครมีการเดินทางครับก็จะมีโชคมีชัยในด้านความสำเร็จทางด้านการเจรจาด้านการทำงานทำมาหาเงินเช่นเดียวกันนะครับ และยังหมายถึงว่าใครประกอบอาชีพเกี่ยวกับนายหน้าพ่อค้าคนกลางหรือว่าเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ครับ บ้านรถที่ดิน ช่วงนี้ทำได้นะครับ มีโอกาสเจรจาค้าคล่องนะครับ และยังหมายความรวมถึงว่าถ้าคุณได้มีการติดต่อนะครับ เคลียร์ใจรักษาความสัมพันธ์ถิ่นฐานบ้านเกิดกับญาติพี่น้องเนี่ยมีโอกาสคุยกันได้นะครับ เรื่องของมรดกนะครับ บ้านรถยนต์ที่ดิน เปิดใจคุยกันแล้วก็จะเคลียร์ใจกันได้นะครับ และคุณก็มีโอกาสนะครับที่จะได้รับผลประโยชน์นั้นด้วยนะครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีมังกรครับ คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจริญกรรมะเรื่องของการงานอาชีพนะครับ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสามครับ ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ที่เรือนปุตตะเป็นเกษตราธิบดีครับ ช่วงนี้การงานโดยรวมถือว่าดีครับ ได้มีโอกาสเห็นช่องทางงานใหม่และได้เสริมด้วยนะครับ ใครทำงานประจำก็อย่าลืมดูนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับงานใหม่ก็ได้ งานใหม่ งานท้าทายงานเชิงรุกแล้ว คุณแสดงความรู้ความสามารถก็มีโอกาสก้าวหน้า มีโอกาสได้รับความดีความชอบนะครับ รวมถึงอาจ มองถึงเรื่องของงานอดิเรกหรือความชอบเนี่ยก็สร้างรายได้ให้กับคุณนะครับ ถ้าเริ่มหยิบจับอะไรก็ทำให้เต็มที่ครับ มีโอกาสได้รับค่าตอบแทนได้เพิ่มเติมด้วยนะครับ ส่วนผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้า รายได้ช่วงนี้ในการทำเงินในการทำงานก็ยังดีครับ ก็อย่างที่บอกมีโอกาสเพิ่มเติมสินค้าใหม่ๆ บริการใหม่ๆได้ด้วยนะครับ ทำได้แล้วก็มีโอกาสสำเร็จมีโอกาสราบรื่นนะครับ แล้วก็หลังจากวันที่ สี่ พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับจนถึงสิ้นเดือนเนี่ย ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณย้ายราศีมาสถิต ที่เรือนอรินะครับ งานช่วงนี้ก็อาจจะมีอุปสรรคนะบางครั้งเนี่ยเริ่มต้นอาจจะยากนิดนึงนะครับ อาจจะมีเรื่องของคู่แข่งด้วยนะครับ ใครทำมาค้าขาย อาจจะมีคู่แข่งทางธุรกิจ หรือว่าการแข่งขัน ส่วนผู้ที่ทำงานประจำช่วงนี้ก็ต้องใส่ใจงานให้ดีเป็นพิเศษนะครับ บางครั้งนอกจากงานอาจจะมีติดขัด มีล่าช้า มีแก้ไขแล้ว ผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการเงินครับ กลุ่มตัวเลขนะ กลุ่มเจ้าหน้าที่การเงิน แคชเชียร์ ช่วงนี้ก็ต้อง รอบคอบนะครับ เรื่องของตัวเลขเกี่ยวกับตัวเงินด้วยนะ เอกสารสัญญาต่างๆ ระมัดระวังให้ดีเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าไม่เช่นนั้นก็จะผิดพลาดได้เนาะ และยังหมายถึงว่างานประจำที่อาจจะมีคู่แข่ง อาจจะมีเรื่องของคนที่มาแข่งขันกันอยู่ งานช่วงนี้ก็ต้อง ใส่ใจให้ดีครับ พัฒนางานอยู่เสมอครับ ทางนี้ครับคุณมีดาวพระพุธนะครับ เป็นดาวเจริญสุภะเรื่องของความก้าวหน้าความสมหวัง แล้วก็การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ในเดือนนี้นะครับ ก็ยังสถิตอยู่เรือนพันธุเป็นองค์เกณฑ์ด้วยนะครับ ก็ยังอย่างน้อยงานอาจจะมีติดขัดล่าช้ามีปัญหาอยู่บ้าง ใครทำงานบริษัทองค์กร ก็ยังเข้าหาหัวหน้าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ ยังให้ความช่วยเหลือยังเมตตาเอ็นดูสนับสนุนคุณอยู่นะครับ แต่มีช่วงวันที่ สองถึงห้า พฤษภาคมนะครับ ดาวพระพุธเนี่ยเดินถอยหลังนะครับ เป็นดาวเจริญสุภาพของคุณเนี่ยมาอยู่ที่เรือนสาชะ แล้วก็เป็นนิดก็แนะนำว่าช่วงนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร วันที่ สองถึงห้า เนี่ยถ้าเป็นการเข้าหาผู้ใหญ่หรือว่าเสนองานผลงานโครงการขอความช่วยเหลือเนี่ย มักจะติดขัดมักจะมีปัญหานะครับ บางครั้งก็สื่อสารกันอาจไม่เข้าใจนะครับ อุปสรรคอาจจะ เยอะนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นการเสนองานผลงานเนี่ยแนะนำว่าถ้าเลื่อนไปได้ก็ดีนะครับ ช่วงวันที่ สองถึงห้า หรือใครทำมาค้าขายนะครับ ถ้าเป็นการเจรจางานใหญ่ๆนะครับ งานสำคัญลูกค้ารายใหญ่ แนะนำว่าเตรียมการให้ดีนะครับ ถ้าเป็นช่วงที่ สองถึงห้า พฤษภาคมครับ แต่ถ้าเลื่อนไปได้ก็ยิ่งดีนะครับ เลื่อนช่วงนี้ครับ จะได้ทำได้อย่างราบรื่นกว่านี้นะครับ ทั้งนี้ครับคุณก็ยังมีดาวพระอังคารครับ เป็นผลผลตอบแทนจากการทำงานนะครับ ช่วงวันที่ หนึ่งถึงเก้า พฤษภาคมครับ อยู่ที่เรือนอรินะครับ ช่วงนี้ ลาภผลมีไหมจากการทำงานก็ถือว่ามีเพียงแต่มันมีอุปสรรคมีคู่แข่งนะครับแล้วก็เก็บรักษาไว้ไม่ได้นะครับถ้า ได้มานะก็แนะนำว่าแบ่งส่วนหนึ่งเบี้ยบ้ายรายทางไปนะครับหรือว่าไว้ทำบุญครับคุณก็จะเก็บรักษาส่วนใหญ่ไว้ได้นะครับ สิบพฤษภาคมเป็นต้นไปครับ ลาภผลจากการทำงานของคุณมาอยู่ที่เรือนปัตตานีเป็นนิดช่วงนี้ก็เหมือนกันนะครับเก็บรักษาไว้ไม่ค่อยอยู่นะครับโดยเฉพาะดวงของผู้ที่ทำงานร่วมกันที่เป็น เพศตรงข้ามคุณนะ จะขัดดวงโชคลาภกับคุณนะครับแนะนำว่าถ้าเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ก็ต้องซื้อกับคนที่เป็นเพศเดียวกันกับคุณนะครับถ้าเป็นเรื่องของการทำงานก็อย่างที่บอกครับ ใส่ใจ เพศตรงข้ามนิดนึงนะครับถ้าเป็นการทำงานร่วมกันเนี่ยก็ เตรียมการให้ดีนะใครมีลูกน้องเป็นเพศตรงข้ามก็ มอบหมายงานให้ดีนะครับ แล้วคุณก็จะสามารถบริหารจัดการนะในการทำงานได้อย่างราบรื่นขึ้นนะครับ โดยในเดือนนี้หากชาวลัคนาราศีมังกรต้องการเสริมดวงทางด้านการงานควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายสิบเจ็ดบาทเลขกำลังของดาวพระศุกร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีมังกรคุณมีดาวพระราหูเป็นดาวเจริญกดุมภะ เรื่องของการเงินการหารายได้และก็ทรัพย์สินนะครับ เดือนนี้ครับดาวพระราหูยังคงสถิตอยู่ที่เรือนพันธุนะครับตำแหน่งพิเศษนะครับเป็นทั้งเทวีโชคเป็นทั้งดวงอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับเกณฑ์อุดมเกณฑ์ เรื่องของความอุดมสมบูรณ์ความมีมากนะครับ โดยรวมแล้วเรื่องของการหาเงินการหารายได้ของชาวลัคนาราศีมังกรยังคงโดดเด่นนะครับนอกจากดาววาสนาเกี่ยวข้องกับการเงินแล้วเนี่ยเรื่องของดาวการเงินก็ยังสัมพันธ์กับเรื่องของเรือนพันธุอะเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับนอกจากได้หยิบจับเงินก้อนแล้วก็มีโอกาสที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับเปลี่ยนเงินเนี่ยให้เป็นทรัพย์สินมั่นคงได้มีโอกาสสูงมากครับที่จะเป็นเจ้าของบ้านหรือว่าเจ้าของที่ดินหรือว่าออกรถยนต์คันใหม่ได้ด้วยนะครับต้องบอกว่าดวงการเงินคุณโดดเด่นอย่างมากเลยนะครับขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานนะครับทำงานหาเงิน ต้องบอกว่าได้เงินคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ทั้งนี้ครับเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยการบริหารทรัพย์สินการใช้จ่ายเรื่องของกระแสเงินสดเนี่ย ต้องดูที่ดาวพระศุกร์นะครับในวันที่หนึ่งถึงสามครับดาวพระศุกร์สถิตอยู่ที่เรือนปุตตะนะครับเป็นเกษตรช่วงนี้ การทำมาหาเงินก็ยังคงดีครับการบริหารจัดการค่าใช้จ่าย ก็ดีครับควบคุมค่าใช้จ่ายได้แต่อาจจะมีรายจ่ายอยู่บ้างนะครับเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับการเติมเต็มความสุขหรือว่าการดูแลปัจจัยครอบครัวครับใครมีบุตรหลานบริวารก็ดูแลใส่ใจเขาได้นะครับ สี่พฤษภาคมครับดาวพระศุกร์ย้ายราศีมาสถิตที่เรือนอรินะครับ ช่วงนี้ก็จะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นแล้วนะครับตั้งแต่สี่พฤษภาคมจนถึงสิ้นเดือน เป็นเรื่องของรายจ่ายในการ ดูแลค่าใช้จ่ายในการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันที่เพิ่มขึ้นนะครับหรือบางครั้งต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับอาจจะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นในการซื้อหยุกยาการ ดูแลสุขภาพพบแพทย์พบหมอนะครับ หรือว่าบางครั้งเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้กับ คนในครอบครัวด้วย แต่โดยรวมผมถือว่าอาจจะมีรายจ่ายอยู่แล้วเนี่ย รายได้ของคุณดีอยู่แล้วครับ เพียงแต่วางแผนการเรื่องของค่าใช้จ่ายฉุกเฉินไว้บ้างนะครับ ค่าใช้จ่ายที่มันนอกแผนอาจจะมี อย่างนั้นก็ต้องวางแผนการเงินให้ดีครับ โดยรวมคุณก็จะผ่าน เดือนนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ มีเงินเหลือกินเหลือเก็บครับ โดยในเดือนพฤษภาคมนี้หากชาวลัคนาราศีมังกร ต้องการเสริมดวงทางด้านการเงิน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสายญาติครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย แปด บาท เลขกำลังของดาวพระอังคารครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงความรัก ชาวลัคนาราศีมังกร คุณมีดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ เรื่องของคู่ครองและก็คนรักนะครับ ก็เป็นดวงชะตาพิเศษด้านความรักนะครับ มีการโคจรย้ายราศีเร็วทุกๆสองวันครึ่งนะครับ เรามาดูช่วงสำคัญสำคัญนะครับ วันที่ เก้าถึงสิบ พฤษภาคมครับ ดาวเจ้าเรือนความรักของคุณสถิตอยู่ที่เรือนวินาศนะครับ ก็ไม่ได้แปลว่าจะเสียหายไปเลยนะครับ ก็แปลว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องเราใส่ใจกันมากขึ้นนะครับ ก็ต้องดูแลเอาอกเอาใจกันมากขึ้น ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย คุณต้องสนใจแฟนให้ดีเป็นพิเศษ ช่วยเหลือสนับสนุนถนอมน้ำใจกันด้วยนะครับ บางครั้งอาจจะมีเหตุอาจจะไม่เข้าใจกัน หรือว่า เวลาไม่ค่อยตรงกันนะครับ คุณต้องเป็นฝ่าย เอาใจเป็นพิเศษครับ ก็จะผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้นะครับ แล้วก็หลังจากวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับ ยาวๆไปเลยนะครับ จนถึง ยี่สิบ พฤษภาคมครับ ช่วงนี้ดวงความรักของคุณของคุณโดดเด่นนะครับ มีโอกาสที่แฟนหรือว่าคนรักเนี่ยสนับสนุนเอาใจกันดีเป็นพิเศษนะสำหรับผู้ที่มีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้วเนี่ย แฟนของของคุณเนี่ยจะ ขยันทำมาหาเงิน หรือว่ามีดวงส่งเสริมกันเรื่องของการทำงาน แล้วก็ได้เงินรายได้ที่ดีด้วยกันนะครับ คุณเอาใจเขาเป็นพิเศษนะครับ ในช่วงที่ สิบสามถึงสิบสี่ เนี่ยก็มีโอกาสที่แฟนคุณจะสนับสนุนนะครับ โอนเงินหรือว่าพร้อมเปย์ให้กับคุณด้วยเช่นกันนะครับ ช่วงที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมครับ ดาวเจ้าเรือนความรักมาสถิตที่เรือนมรณะครับ ก็แปลว่าช่วงนี้ก็ต้องยังไงซะบางครั้งเวลาอาจจะไม่ค่อยตรงกันหรือว่า ถ้าเป็นการเดินทางร่วมกันกับแฟนมักมีอุปสรรคติดขัดหรือว่าล่าช้าครับ หรือว่าใครที่มีครอบครัวคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ต้องถนอมน้ำใจกัน ให้ดีนะครับใส่ใจกันเป็นพิเศษ ใช้คำพูดคำจาที่ดีครับ ก็จะประคับประคองให้ความรักผ่านไปโดยปกตินะครับ ส่วนผู้ที่ยังโสดก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นคนมาขอพูดคุยกันนะครับ มาจีบคุณ ในช่วงที่ เก้าถึงสิบ นะครับระมัดระวังให้ดีเป็นพิเศษครับ หรือว่า ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมครับ ก็มีโอกาสที่คบกันแล้ว วันหน้าก็อาจจะมีเวลากันน้อยลง บางคู่ก็ถึงขั้น ต้องแยกทางห่างกันนะครับ ทั้งนี้ดาวพระศุกร์ประกอบอีกครั้งนะครับ ในช่วงที่ หนึ่งถึงสาม ครับ คุณจะมีเสน่ห์พิเศษนะครับ เสน่ห์แบบณเมตตานะครับ มีโอกาสได้พบ พบรักนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุน้อยกว่าคุณด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะคุยกันได้นะครับ แล้วก็เปิดใจคุยกันดูนะครับ แต่หลังจาก สี่ พฤษภาคมเนี่ยดาวพระศุกร์ย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่เรือนอริแล้วนะครับ ช่วงนี้ยังไงซะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรผู้ที่ยังโสด โดยรวมก็คือว่าแนะนำให้รักตัวเองให้มากนะครับ ถ้ามีคนเข้ามาพูดคุยช่วงนี้ก็ต้องต้องดูระยะดูใจกันยาวๆนะครับ บางครั้งมีโอกาสที่เข้ามาแล้ว ไม่ถูกใจกัน บางคนก็เข้ามาในรูปแบบของการชวนนะไปลงทุนเกี่ยวกับการเงินด้วยแล้วเนี่ยขอให้คุณระมัดระวังตัวคุณเองให้มากครับ ระมัดระวังด้วยนะ บางทีก็ถูกหลอกหรือถูกโกงได้ด้วยนะครับ โดยในเดือนพฤษภาคมนี้หากชาวลัคนาราศีมังกร ต้องการเสริมดวงทางด้านความรัก ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย สิบเจ็ด บาท เลขกำลังของดาวพระพุธครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ ดวงโชคลาภ ชาวลัคนาราศีมังกร คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ที่แปลว่าโชคลาภที่ได้รับจากตนเอง จากการเสี่ยงโชคและการเสี่ยงดวงนะครับ ในช่วงที่ หนึ่งถึงสาม พฤษภาคม ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ที่เรือนปุตตะนะครับ ครองตำแหน่งเกษตราธิบดี ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคของคุณก็คือ เลขเกี่ยวกับ บุตรของคุณครับ เลขวันเกิดปีเกิดของลูก หรือเลขเกี่ยวกับวันเกิดปีเกิดของหลานที่คุณเลี้ยงอยู่ หรือสำหรับผู้ที่ยังโสดก็หมายถึงเลขเกี่ยวกับการศึกษาหรืองานใหม่ของคุณนะครับ แล้วก็ สี่ พฤษภาคมจนถึงสิ้นเดือนครับ ดาวพระศุกร์มาสถิตอยู่ที่เรือนอรินะครับ ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคของคุณก็คือ เลขเกี่ยวกับการแข่งขันครับ เลขประจำตัวสอบ เลขลำดับ หรือเลขบัตรคิวของคุณนะครับ หรือเลขสาม หรือเลขสี่นะครับ โดยในเดือนพฤษภาคมหากชาวลัคนาราศีมังกร ต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสาม พฤษภาคม ควรไปกราบสักการะขอพร จากพระพุทธรูปปางรำพึงครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย ยี่สิบเอ็ด บาท เลขกำลังของดาวพระศุกร์ครับ เมื่อทำบุญแล้ว ขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ และการเสริมดวงทางด้านโชคลาภ ช่วงที่ สี่ พฤษภาคมจนถึงสิ้นเดือน ควรไปกราบสักการะขอพร จากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย สิบเจ็ด บาท เลขกำลังของดาวพระพุธครับ เมื่อทำบุญแล้ว ขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ
ท้ายคลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญ ขอบพระคุณครับ